มีอาการวัยทองค่ะ ปวดหัว นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่พอ มีอาการเหนื่อยล้า ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยค่ะ หงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบ ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดขา ปวดหมดเลยค่ะ ทานนวัตกรรมวัฒนชีวาไป 4 สัปดาห์ รู้สึกว่าอารมณ์เย็นขึ้น นอนหลับดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย โดยรวมดีขึ้นหมดเลยค่ะ คือปลดล็อกทุกอย่างเลย ไขมันหน้าท้องยุบลงยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทั้งๆเมื่อก่อนนี้ออกกำลังกาย แต่หน้าท้องก็ยังอยู่ รู้สึกว่าเสื้อหลวม เข้ารูปเข้าทรงได้ กระตือรือร้นอยากไปออกกำลังกาย เพราะว่าร่างกายเราไม่อ่อนล้าไม่อ่อนเพลียเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็กลับมาทำงานต่อ <laughs> ทำให้ชีวิตมีความสุขมากค่ะ ดีใจมากเลย ย้อนวัยไปถึง 23 ปี รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ สดใสมากขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะ เซลล์ทีพิฆาตเพิ่มขึ้น 11% ค่ะ ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง และเชื้อไวรัสต่างๆ